บ๊ะจ่าง จุดกำเนิดที่ไม่ใช่แค่ขนม แต่เป็นของเซ่นวิญญาณ หลายคนกินบ๊ะจ่างทุกปี โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลไหว้ขนมจ้าง หรือเทศกาลตวนอู่ แต่รู้ไหมครับ ว่าอาหารห่อใบไผ่เล็กๆ นี้ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของเซ่นผีปลา ตำนานนี้เริ่มต้นเมื่อ 2,300 ปีก่อน ในยุคจ้านกั๋ว ณ แคว้นฉู่ หนึ่งในอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดของจีนยุคโบราณ มีปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งชื่อว่าชุยหยวน เขาเป็นทั้งกวีเอกและข้าราชสำนักที่จงรักภักดีต่อบ้านเมืองอย่างที่สุด เป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและรักบ้านเมืองยิ่งกว่าชีวิต แต่โชคร้าย ด้วยการเมืองในวังที่วุ่นวาย ความซื่อสัตย์ของเขากลายเป็นภัยต่อตัวเอง ชุยหยวนถูกใส่ร้ายและถูกเนรเทศออกจากราชสำนัก เขาทนเห็นบ้านเมืองล่มจมลงไปไม่ได้ ในที่สุดด้วยความคับแค้น เขาจึงเดินไปยังแม่น้ำมี่ลั่ว แล้วกระโดดลงไป จบชีวิตตัวเองเมื่อวันที่ 5 เดือน 5 ตามปฏิทินจีน พอชาวบ้านรู้ข่าวต่างเสียใจอย่างสุดซึ้ง พวกเขารวมตัวกันพายเรือออกไปกลางแม่น้ำเพื่อตามหาร่างของชุยหยวน บางคนตีกลอง บางคนใช้ไม้พายเคาะผิวน้ำ ไม่ใช่เพื่อไล่คน แต่เพื่อไล่ปลา ชาวบ้านเชื่อกันว่า ใต้น้ำมีผีปลา หรือวิญญาณอาฆาตในน้ำ ที่จะคอยกัดกินศพของผู้เสียชีวิต แต่แม้จะพยายามเท่าไหร่ ร่างของชุยหยวนก็ไม่ถูกพบเจออีกเลย คงมีแต่ปลาที่หิวโหยและรอเขาอยู่ใต้น้ำ ชาวบ้านจึงเริ่มโยนข้าวห่อใบไผ่ลงไปในน้ำ เพื่อให้ผีปลากัดกินแทนกินร่างของนักปราชญ์ โดยข้าวจะถูกห่อไว้แน่น เพื่อกันไม่ให้ปลาแทะทะลุ บางคนยังใช้วิธีเอาข้าวเหนียวห่อด้วยผ้าแดงแล้วผูกด้วยด้ายห้าสี เชื่อว่าเป็นยันต์กันวิญญาณร้าย เพื่อหลอกล่อผีในน้ำให้อยู่ห่างจากศพ เพราะชาวจีนเชื่อว่า ผีปลานั้นโหดร้าย มันคือวิญญาณของคนโลภที่จ้องจะฉุดคนดีให้ดำดิ่งสู่ปรโลก ตั้งแต่นั้นมา ข้าวห่อใบไผ่ที่เคยโยนลงแม่น้ำเพื่อหลอกผีปลาก็ถูกพัฒนาเป็นบ๊ะจ่าง และกลายเป็นขนมประจำเทศกาลตวนอู่ หรือที่คนไทยเชื้อสายจีนเรียกกันว่าวันไหว้บ๊ะจ่าง ทุกวันที่ 5 เดือน 5 ตามปฏิทินจีน คนจึงห่อบ๊ะจ่างโยนลงแม่น้ำ และพายเรือมังกร ตีกลองเพื่อระลึกถึงชุยหยวน และเพื่อเซ่นผีปลา เทศกาลตวนอู่ถือว่าเป็นวันที่พลังหยางแรงที่สุดในปี จึงเป็นวันที่คนจีนถือว่าเป็นวันไล่ผีไล่โชคร้าย ไม่ใช่แค่บ๊ะจ่างนะครับ แต่ยังมีการแขวนใบไม้ สมุนไพร ผ้ายันต์ หรือดื่มเหล้าสมุนไพร เพื่อป้องกันภูตผีและโรคภัยอีกด้วย ถ้าคืนวันไหว้บ๊ะจ่าง คุณฝันเห็นแม่น้ำหรือตัวปลาประหลาดๆ ก็อย่าเข้าไปใกล้แม่น้ำนะครับ เพราะเป็นไปได้ว่าผีปลาอาจกำลังเรียกคุณอยู่ก็ได้ สวัสดีครับ